มันสิมียางเหนียวๆ ของเปลือกไม้เนาะครับ นี่นะครับ ยางเหนียวๆ จนกว่าน้ำมันเดือดเนาะครับ ก็ว่ายางไม้ออกได้หลายเติบ แค่จุ่มสีก็สวยแล้วครับ ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้ช่างบ้านนอกออกหาเลาะ แต่มื้อนี้บ่ได้ไปหาเลาะหากินนะครับเนาะ มื้อนี้สิพามาย้อมแหครับ ย้อมแหเนาะครับ แหใหม่ เป็นหยังคือต้องย้อมเนาะครับ ย้อมแหนี่สิ ย้อมแหจากภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะครับ เฮ็ดให้เชือกแหมีความคงทนขึ้นครับ เหนียวขึ้น แล้วก็ตาแหที่มันหลวมๆ เนาะครับเนาะ ตาแหที่มันหลวมๆ ถืกยางไม้ที่เฮาต้มแล้ว มันสิเฮ็ดให้แน่นขึ้นเนาะครับ แน่นขึ้น ทนนานกว่าเก่าเนาะครับเนาะ ครับ ก็มาเบิ่งว่าเฮาใส่ไอ้เปลือกอีหยังเนาะครับเฮ็ด อันนี้ก็สิเป็นเปลือกดู่เนาะครับ เปลือกไม้ดู่ มันสิมียางเหนียวๆ ของเปลือกไม้เนาะครับ นี่นะครับ ยางเหนียวๆ เนาะ ยางเหนียวๆ เฮาก็เอามาต้มครับ ต้มก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะ เฮาก็ใส่น้ำ เฮาก็ต้มจนกว่ายางมันออกจนเกือบหมด เฮาก็สิเปลี่ยนเอาเปลือกไม้ออก แล้วเฮาก็สิเติมเปลือกไม้ชุดหลังเข้าไปอีกเนาะครับเนาะ จนกว่าน้ำมันสิแดง แดงข้นดำ เฮาค่อยเอาแหลงย้อมครับ นี่ครับ ยางไม้ก็สิเริ่มออกจากเปลือกไม้แล้วครับเนาะ สิเป็นลักษณะนี้ครับ ครับ ตามชมนำกันไปเรื่อยๆ ครับ ครับ ตอนนี้ก็ต้มได้จัก 2 ชั่วโมงแล้วเนาะครับเนาะ 2 ชั่วโมงก็คิดว่าเปลือกไม้ยางก็ออกสิเบิดแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอาเปลือกไม้ออกก่อนเนาะครับ เอาเปลือกไม้ออกแล้วก็สิเหลือแต่น้ำ เฮาสิกรองน้ำเนาะครับ กรองน้ำตัวนี้ใส่หม้อนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เฮาก็สิมาต้มใส่แหเลยเนาะครับเนาะ ครับ ตามเบิ่งนำกันเรื่อยๆ ครับ ครับ ก็สิเอาเปลือกไม้ออกเนาะครับ เอาเปลือกไม้ออกก่อน เอาน้ำมาใส่หม้อนี้เนาะครับ น้ำมาใส่หม้อนี้ก็ หลังจากนั้นก็สิเอาน้ำนี่ต้ม เอาแหลงไปต้มนำเลยเนาะครับเนาะ ครับ มาเบิ่งกันครับ ฮ้อนๆ ครับ ฮ้อน ก็สิได้น้ำยางใหม่เนาะครับ นี่หอมครับ คือน้ำยาเลยครับ โอ้ย เหนียวหมด ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนครับ ครับ ก็สิได้เป็นน้ำสีดำจั่งซี้เนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นเปลือกไม้ครับ เปลือกไม้ที่เราต้มแล้วเนาะครับ เราก็สิเอาทิ้ง ครับ ก็เอาแหลงเลยเนาะครับเนาะ ต้มไว้จักชั่วโมงหนึ่งครับ ค่อยเอาออก แค่จุ่มสีก็สวยแล้วครับ ก็สิได้ลักษณะนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันครับ อีกชั่วโมงหนึ่งว่าสีมันสิสวยบ่เนาะครับ ครับ หลังจากเราต้มได้ชั่วโมงหนึ่งเนาะครับเนาะ มันก็สิเป็นลักษณะนี้ครับ จากเนื้อแหขาวๆ เนาะครับ มันก็สิเป็นแดงๆ แต่คันเราเอาไปหว่านมันสิออกสีดำเด้อครับ ครับ เดี๋ยวจะเอาออกให้เบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดือดปุดๆ เลยครับ ฮ้อนนะครับ ระวัง ครับ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวไปตากมันก็สิเพิ่มความแข็งนะครับเนาะ ถ้าตามเบิ่งนำกันครับ ครับ ก็สิเอามาตากไว้นี่เนาะครับเนาะ ตากไว้ให้มันแห้งจักคราวครับ แล้วมาเบิ่งว่าความเหนียวความแน่นของเนื้อแหมันสิเป็นแบบใดเนาะครับ นี่นะครับ มันสิเป็นสีแดงก่อนนะครับ หว่านไปมันสิออกสีดำครับ คันว่าไอ้ยางไม้มันถืกขี้ตมมันสิออกเป็นสีดำเนาะครับเนาะ ครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับ ครับ ตามเบิ่งตอนมันแห้งเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากเฮาตากแห้งแล้วเนาะครับ ตอนนี้ก็คือย้อมสองเทื่อเนาะครับ ย้อมสองเทื่อ ก็แห้งแล้วก็สิให้เบิ่งผลงานเนาะครับ ว่ามันเป็นแบบใด อิหยังจั่งใดเนาะครับเนาะ ย้อมเพื่ออิหยังครับ ไปเบิ่งกันครับว่าสีมันเป็นแบบใดครับ นี่เนาะครับ สีมันสิเป็นแบบนี้นะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวสิเอาลงมาให้เบิ่งครับ เดี๋ยวสิเอาลงมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสีมันงามบ่ อันนี้เป็นแหใหม่เนาะครับ แหใหม่ยังบ่ทันถืกขี้ตมครับ ครับ ตัวนี้เป็นแหเก่าเนาะครับเนาะ แหเก่า แหเก่า 4 เซนครับ 4 เซน ลัง 3 เนาะครับเนาะ แหเก่าที่ผ่านขี้ตมมาแล้วครับ สีมันออกสิเป็นจั่งซี้เนาะครับ สิออกสีดำเนาะครับ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งครับ ลัง 3 เหมือนกัน ลัง 3 ตัวนี้น่าสิ 6 เซนครับ ตัวนี้ เอาไว้หว่านแพเนาะครับ เอาไว้ลงแพหว่าน ตัวนี้ หว่านพวกปลาตะเพียนปลานิลเนาะครับ หว่านหมัก หว่านดองไว้นะครับ ค่อยหาวขึ้นเนาะ ตัวนี้ 4 เซน 4 เซน 11 ศอก ครับ เดี๋ยวสิเอาลงมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสีมันงามบ่ ครับ ก็สิให้มาเบิ่งเนื้อแหเนาะครับ ว่ามันเป็นสีอิหยังจั่งใดเนาะครับเนาะ เนื้อแหก็สิเป็นออกสีแดง สีแดงๆ เนาะครับเนาะ สีแดงๆ คล้ำๆ เลยครับ แต่คันหว่านถืกขี้ตมเทื่อสองเทื่อดำแน่ครับ มันสิเปลี่ยนจากสีนี้เป็นสีดำไปเลยครับ ก็การย้อมก็สิเฮ็ดให้ตาที่เขาสานเนาะครับ ตาแหที่เขาสานเฮ็ดให้แน่นขึ้น เหนียวขึ้นครับ เฮ็ดให้เส้นด้ายเหนียวขึ้นนำครับ ย้อมแบบนี้มันบ่แข็งเด้ครับ มันแข็งแต่ตอนเฮาบ่ทันหว่าน คันเฮาหว่านไปแล้วมันก็สินิ่มคืนเนาะครับ มันสิเพิ่มความคงทนเหนียว เชือกสิเหนียวขึ้นเนาะครับ เชือกสิเหนียวขึ้น แล้วก็มีความคงทนขึ้นครับ กับประโยชน์ของเปลือกไม้ก็เฮ็ดให้เปลี่ยนสีได้เนาะครับ แล้วก็ประโยชน์ของเนื้อไม้นี่เฮ็ดให้เปลี่ยนสี เฮ็ดให้เนื้อแหเหนียวขึ้น เหนียวขึ้น ทนขึ้นเนาะครับ แล้วก็ตาที่สำคัญเนาะครับ ตาเขาสิลดลงเนาะครับ เพราะว่าถืกความร้อน ถืกยางไม้ เนื้อตาของแหก็สิลดลงมาจักหน่อยเนาะครับ ลดลงมาจักหน่อย จาก 2 เซนก็สิเหลือเซนกว่าๆ ครับ บ่ฮอด 2 เนาะ เพราะว่าเนื้อแหเขาสิหดลงครับ ครับ คลิปนี้คันผู้ใดชอบบ่ชอบจั่งใดก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างได้เนาะครับเนาะ สอบถามกันมา หรือว่าให้กำลังใจก็เม้นถามได้ครับ ติชมได้เนาะครับเนาะ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็เอามาฝากส่ำนี้เนาะครับ ย้อมจากเปลือกดู่ หรือเปลือกไม้ประดู่นั่นแหละครับ เพราะว่าไม้ประดู่มันสิมียางเหนียวของเปลือกอยู่นะครับ มันสิเป็นยางสีแดงๆ เหนียวๆ เนาะครับเนาะ แต่คันอยากให้แข็งทนก็ แข็งทน เนื้อแข็งขึ้นก็สิเป็นใส่กับไม้บักเค็งนำครับ ไม้บักเค็งอะ ภาษาไทยก็เรียกต้นลูกยี้นะครับ หน่วยดำๆ หน่อยๆ นะ หน่วยดำๆ หน่อยๆ ครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ว่าสิพาเฮ็ดอีหยัง หรือสิพาหาอยู่หากินบ่ได้เนาะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้นำครับ ครับ คลิปนี้ก็ลาเลยเนาะครับเนาะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับผม เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ